สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้จะย้ายเจ้าตัวจิ๋ว <laughs> ไปแล้ว อ่ะ จะขึ้นยังไงครับ มาดูครับ อู้ อันตรายบ่เนี่ย อันนี้อันตรายไหมครับเนี่ย โอ้ เซียนมากเลยครับ โอ้โห แจ๋วอีหลีว่ะ โอ้
โอ้ ฝีมือเลยครับ ลงดำ ลงดำ ลงดำหน่อยๆ ลงดำ ลงดำ ลงไปเลย ลงไปเลย ฝีมือ
โอ้ แจ๋ว เออ บ่ต้องซื้อดอก
เอาแบบนี้แล้วแต่ว่าขับได้ผู้เดียวเนี่ย
เนาะ
ปืนเขานำบ่ได้เลย
ปืนเขานำบ่ได้
อันนี้ก็ต้องเซียนผู้เดียวแหละเดี๋ยว
แม่น
เซียนได้
เก่งเหมือนกัน
นายก็ขับได้เด้แบบเนี้ย แต่ตกเทรลเลอร์นะ เออ แต่ขับตกเทรลเลอร์นะ โอ้ แจ๋ว
ครับผม เรียบร้อยครับ
แจ๋วเลยลูกพี่ เซียนเนาะ
แน่นอนแหละ
ขึ้นยากวะครับ ขึ้นยากวะ
เสียวปะ
ถ้าบ่ยกดำเนี่ย มันสั่นแฮงครับ
บ่ สั่นแฮง
มันสิไหลช่วงเขากดนี่มันสิไหลลงเลย ต้องยกดำซอยมัน
แต่ตอนลงเด้คือกัน เฮ็ดคือกัน
ลงก็คือกันนี่แหละครับ
บ่
เรียบร้อย
ยกน้ำซอยน้อยหนึ่งมันจะง่ายอยู่ ถ้าบ่ยกเลยมันจะชันแฮงนะ กลัวมันไหล
คันไปผู้เดียวก็ขึ้นบ่ได้เด้อเนาะครับเนาะ
ไปผู้เดียวลงกองดิน
ต้องลงกองดิน
ต้องมีเนินจักหน่อย มีเนินจักหน่อย
โอ้ แจ๋วเลย พอดีเลย
อันนี้อย่างไรนี่ ต้องซื้อบ่
เอามาส่ง
โอ้ มีสไลด์ด้านข้าง อันนี้ไว้วางท่อ
เอ้า คันเอาไปวางท่อนี่เขาคิดเป็นชั่วโมงบ่ครับตัวนี้
อันนี้เอามาเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนครับ
เอาเฮ็ดสวน ครับ อ๋อ
อย่าซื้อมาทำสวน
โอ้ แจ๋วเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวนต้นไม้
เฮ็ดสวนต้น ปลูกต้นไม้เนาะ ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ